นี่เป็นภาพในขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพยายามที่จะลำเลียงอาหารส่งต่อให้กับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงที่นำเรือเร็วมารออยู่ที่บริเวณภาคพื้นน้ำเพื่อนำไปส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือที่หนีน้ำท่วมไปพักอาศัยอยู่ที่บริเวณเชิงเขาจนทำให้หน่วยงานต่างๆไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้หากจะนำเรือที่มีศักยภาพต่ำเข้าพื้นที่ก็จะเข้าไปด้วยความยากลำบากอีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะออกไปหาเครื่องอุปโภคและบริโภครับประทานเองได้แม้แต่ของแจกที่หน่วยงานต่างๆนำมาแจกอยู่ริมถนน
ครับและนี่เป็นภารกิจที่ทางทีมข่าวทีม N24 เจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารจากศูนย์การบินทหารบกจะลำเลียงอาหารรวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งหลังจากที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปให้การช่วยเหลือครับ
ทั้งนี้ไม่ว่าจะลำเลียงอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องมีการตรวจเช็คความพร้อมก่อนที่จะนำขนส่งให้กับชาวบ้านที่รอรับการช่วยเหลือเพื่อให้ชาวบ้านได้รับสิ่งของที่นำไปแจกจ่ายให้อยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์มากที่สุดโดยเฉพาะในส่วนของการช่วยเหลือทางด้านอากาศและหลังจากลำเลียงสิ่งของให้กับชาวบ้านทางด้านอากาศเรียบร้อยแล้ว ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังนำเรือเร็วพร้อมด้วยอาหารและน้ำดื่มอีกจำนวนกว่า 4,000 ชุดเพื่อเข้าพื้นที่ตำบลเขาสมอคอนและตำบลบางลี่อีกครั้งซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานกว่า 3 ชั่วโมงถึงจะเสร็จสิ้นภารกิจทั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและลำบากจริงๆได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงเช่นเดียวกันกับหญิงที่ตั้งครรภ์กว่า 8 เดือนที่ยังคงรอรับการช่วยเหลือเนื่องจากในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ต้องเข้าไปตรวจครรภ์ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ก็ลำบากอะไปไหนไม่ได้เลย
ปวด
ก็เนี่ย จะไปหาหมอวันอาทิตย์ก็ไปไม่ได้
แล้วจะทำยังไงต่อไปจะไปไหน
ก็ ยังไม่รู้
ติดอยู่นี่นานนั้น
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เรื่องของข้าวปลาอาหารข้าวของเครื่องใช้สะดวก
ไม่ค่อยสะดวกก็ออกไปซื้อไม่ได้ไม่มี ก็กินก็หาปลาก็อะไรอย่างเงี้ยหาปลากิน เพราะว่า ก็ไม่ค่อยพอ ไม่พอก็ต้องพอ ก็อยากให้เข้ามาช่วยเหลือกันเยอะๆค่ะ
ทั้งนี้ชาวบ้านยังคงรอรับการช่วยเหลือจากภาครัฐบาลและภาคเอกชนเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมานานนับสัปดาห์แล้วสุทิน โพธิวงศ์ถ่ายภาพตพิกิจ วงกุหลาบ TNN24 รายงานจากจังหวัดลพบุรี